Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.
มีคนอยู่คนหนึ่งครับ เขาชื่อโค้ชเชา เขาเป็นคนจังหวัดมหาสารคาม เรียนจบวิศวะ แต่ไม่ทำงานในสายที่ร่ำเรียนมา เพราะว่าเขาเป็นคนที่รักน้องหมามาก เขาจึงตั้งเพจชื่อฝึกหมาศาสตร์ สอนให้แฟนเพจที่มีน้องหมาดื้อครับ เปลี่ยนน้องหมาดื้อให้กลายเป็นน้องหมาน่ารัก ไม่กัดสายไฟ อึเป็นที่ฉี่เป็นที่ และก็สอนอื่นๆอีกมากมายครับ รวมทั้งสอนให้น้องหมากลายเป็นนักแสดงได้ด้วย ในที่สุดแฟนคลับก็เรียกร้องให้โค้ชเชาทำหนังสือเกี่ยวกับการฝึกน้องหมา โค้ชเชาจึงทำหลักสูตรออนไลน์ที่อยู่ในหนังสือ หรือที่เรียกว่า QR Code Book นั่นแหละครับขึ้นมา และในที่สุดก็ขายได้เกิน 1 ล้านบาทใน 20 วัน ไม่ว่าคุณจะมีประสบการณ์อะไร คุณก็สามารถทำเงินนับล้านจากประสบการณ์ที่คุณรู้ได้ ถ้าคุณอยากรู้ว่าการสร้างตัวตน สร้างสินค้าด้วยการลงทุน0 บาท แล้วทำเงินล้านได้อย่างไร นี่คือหลักสูตรออนไลน์ที่คุณสามารถเรียนได้ฟรี เพราะครูพี่ม็อกลุกขึ้นมาบอกวิธีทำเงินล้านจากงานที่คุณรู้ เอาประสบการณ์ที่สอนโค้ชเชานี่แหละครับ มาทำเป็นหลักสูตรออนไลน์ความยาวกว่า 2 ชั่วโมงอะครับ ให้คุณได้เรียนไปทีละขั้นทีละขั้น จากประสบการณ์ที่คุณมีไม่ว่าคุณจะเป็นเกษตรกร เป็นครูบาอาจารย์ เป็นโค้ช เป็นที่ปรึกษาไม่ว่าสายไหนต่อสายไหนนะครับ คุณก็สามารถทำเงินนับล้านจากประสบการณ์ที่คุณรู้ได้ แค่รู้วิธี และครูพี่ม็อกก็ได้เฉลยเคล็ดลับนี้ไว้ในหลักสูตรออนไลน์ ขายความรู้ทำเงิน 1 ล้านบาทใน 20 วัน ให้คุณเรียนได้ฟรีเลยครับ สนใจเรียนฟรีในหลักสูตรนี้ก็แอดไลน์ครับ Line @7dbook.store เข้าไลน์ไปแล้วพิมพ์แจ้งว่าเรียนฟรีกับครูม็อก เจ้าหน้าที่จะอำนวยความสะดวกให้ครับ